บางทีเป้าหมายเราก็ไม่ต้อง
แฟนๆสืบสวนสำนวนรักอาจจะสงสัยนะคะเพราะว่าบทบาททนายความสาวแพทเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวค่ะ จากเดิมคือนักแสดงหลินมัชนดนะคะเป็นเนสนิสาชน ด้านทีมงานบอกเป็นเรื่องของคิวแล้วค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต่อเนื่องมาจากซีซั่นแรกคือ character มั่นใจมุ่งมั่นรักความยุติธรรมเนสเนี่ยเขาเล่านะคะว่าเป็นตัวละครที่เห็นความผิดไม่ได้เลย ทั้งยังรับทำคดีช่วยเหลือคนที่ไม่มีปัจจัย ถึงแม้ว่ารายจ่ายบริษัทจะยากลำบาก แต่ก็อยากช่วยประชาชน ซึ่งการเป็นน้องใหม่ในซีซั่น2ทำให้เธอต้องทำการบ้านเยอะค่ะ เยอะกว่าคนอื่นที่เขาเคยคุ้นเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนนะคะ แฟนๆ Thai PBS อาจจะเจอเนสที่หน้าจอเราบ่อยค่ะ เพราะว่าผ่านบทเด่นมาหลายเรื่อง ทั้งปลายจวักนางฟ้าไร้นาม รู้จักพี่ยาใจไหม เป็นมาแล้วทั้งคนทำกับข้าวเก่ง เป็นหมอเป็นหมอนวดนะคะ แต่ว่าเธอยังไม่เคยแสดงเป็นทนายความในละครค่ะพอได้โอกาสเรื่องนี้สืบสวนสำนวนรัก2จึงเต็มที่อยากจะให้แบบ action ปั๊บแสดงได้ทันที และขออ้อนแฟนละคร Thai PBS นะคะ ว่าอย่าเบื่อกันซะก่อนค่ะ
เพราะอย่างที่บอกอะ เริ่มเหมือนเป็นน้องใหม่ไง
น้องใหม่ละ
น้องใหม่อะน้องใหม่ของเรื่องนี้ไงหลายคนอาจจะเบื่อหน้าอย่าเพิ่งเบื่อหน้านะคะ เพราะไงต้องเจอเนทอีกหลายๆเรื่องสาธุของ Thai PBS ค่ะ
นอกจากได้มาแสดงค่ะเนสเขายังเป็นนักร้องอยู่แล้วก็ได้ร้องเพลงประกอบด้วยนะคะ โดยเพลงประกอบละครชื่อว่าไม่หยุดฝันและหวัง เริ่มตอนแรกวันนี้แล้ว 20:30 น.หลังจบไทยบันเทิงนี่แหละค่ะ
1 2 3คนคนหนึ่งมันจะผิดมากไหม ใจดวงหนึ่งที่ยังมีความหวังสักวัน อยากจะฝันอยากจะทำเพื่อใครคนอื่น ประมาณนี้
อุ๊ย